ไปดูที่ชลบุรีนะครับก็เริ่มแล้วเช่นกันนะครับมหาสงกรานต์บ่อวินชลบุรีจัดงานประเพณีโยนไหมสร้างสายสัมพันธ์ตำบลบ่อวินเป็นหนึ่งเดียวในโลกครับ นางปณิดาพันโชตินายอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีโยนไหมสร้างสารขออภัยนะครับสร้างสายสัมพันธ์ตำบลบ่อวินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็เป็นประเพณีท้องถิ่นหนึ่งเดียวในโลกของชาวบ่อวินครับงานนี้เนี่ยมีกิจกรรมรำวงย้อนยุคเพื่อให้ประชาชนผู้สูงอายุได้มารวมตัวกันร้องเล่นเต้นรำรับประทานอาหารร่วมกันสร้างความสุขสนานให้กับผู้สูงอายุได้อย่างดีครับ หลังจากนั้นก็เป็นการเปิดงานประเพณีโยนไหมเป็นการให้ผู้ที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยยืนล้อมวงกันเป็นวงกลมแต่ละคนก็จะถือไหมของตนเองหลังจากนั้นก็จะโยนไปให้อีกฝั่งหนึ่งรับครับแล้วก็โยนกลับไปกลับมาโดยเส้นไหมเนี่ยก็จะพันกันไปพันกันมาครับสื่อให้เห็นว่าเส้นไหมเนี่ยเป็นตัวแทนของ คนต่างจังหวัดทั้งสี่ภาคมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในพื้นที่สร้างความรักความสามัคคีความผูกพันร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวครับ ส่วนบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ในวันไหลบ่อวินที่บริเวณถนนสายหนองก้างปลาห้วยปราบและที่ถนนสายอีสเทิร์นซีบอร์ดตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมีประชาชนจำนวนมากครับก็ทยอยกันมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กัน วันไหลบ่อวินเนี่ยจัดขึ้นเป็นที่แรกของประเทศไทยนะครับโดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินได้จัดโซนให้ประชาชนเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยที่มีมาอย่างยาวนาน หนุ่มสาวโรงงานเนี่ยยังไม่ได้กลับบ้านก็อยู่กันต่างพื้นที่นะครับรวมถึงประชาชนก็พากันมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างแน่นเต็มถนนสองฝั่งทีเดียวครับเนื่องจากเป็นที่แรกของไทยที่มีการเล่นน้ำสงกรานต์ที่บ่อวินนะครับก็จัดมานานกว่า แปด ปี ซึ่งทางอบต.บ่อวินก็ได้ออกประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือให้ประชาชนเนี่ยเล่นสงกรานต์ตามวิถีไทยปลอดเหล้าปลอดภัยใช้น้ำน้อยครับ